อันนี้เป็นซอยในหมู่บ้านนะ พอขับรถมาตรงนี้เขาจะมีป้าย stop แบบตัวใหญ่มาก คือไม่ว่าจะยังไงคุณจะต้อง stop stop แล้วก็มองขวามองซ้าย วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม อุณหภูมิตอนนี้ สิบสาม องศาเซลเซียส เย็นๆ สบายๆ ไม่ได้หนาวมาก แล้วก็ไม่มีแดด
อืม
ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าเมือง แต่ดูท่าทางเข้าเมืองแล้วดูทำไมมันดู ดูแบบบ้านนอกจังเลย
<laughs>
ต่อให้บ้านนอกยังไงนะ จริงๆมันไม่ใช่บ้านนอกนะ มันแค่เป็นแค่รอบนอกของเมืองเท่านั้นเอง แต่ให้เป็นรอบนอกแค่ไหน ไม่ว่าจะตรงไหนก็ตามนะ จะมีทางเดินตลอด เดินได้ทุกที่
อืม สึกย่านตรงนี้เขาจะเรียกว่าลาแพด เป็นย่านกึ่งกลางระหว่างเมืองใหม่กับเมืองเก่า เหมือนเป็นสามท่อน เมืองใหม่อยู่ท่อนบน เมืองเก่าอยู่ท่อนล่าง และอันนี้อยู่ท่อนกลางเลย
ระหว่างทางใช่ไหม
เออ ระหว่างทางอะ ทางผ่าน
เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนเราต้องไป เราน่าจะต้องไปทางนี้
อ๋อ อุ้ย ถังขยะมันอยู่ไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เดินมาจากทางนั้น เดินมาจากบ้าน วันนี้เราจะขึ้นเขา โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ อันนี้น่าจะเป็นพื้นที่บ้านเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ขอเดินเข้าไปหน่อยแป๊บนึง วิน้ำขังหมดเลยอะ
ไม่ใช่บ้านนะอันนี้ อพาร์ตเมนต์ ช่วงที่มานี้เหมือนว่า Croatia กำลังใกล้จะเข้าเชงเก้นเต็มทนเลย <laughs> อย่าเพิ่งรีบเข้าเลยเนาะ
เออ ถ้าเกิดว่าเข้าแล้วเราก็ต้องเสียวันเชงเก้นไปอะ
เออกลายเป็นว่าการเที่ยวแบบเรานี่ถึงจะได้ เก้าสิบ วันใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน สองรอบต่อปี ดูเหมือนจะยังไม่พอ
ก็ไม่รู้จะไปไว้ไหน <laughs> ไม่รู้จะไปอยู่ไหน
มาเที่ยวแบบอู้มาก
แต่ตรงนี้รู้สึกจะเป็นทางให้คนเดินเฉพาะเลยเนาะ ไม่ให้รถเข้าเลยนะดูสิ แต่ว่าทางคนเดินนี่กว้างมากอะ แล้วเทปูนด้วย เขาจะหลอกเราไหมแบบเทปูนเฉพาะจุด เสร็จปุ๊บแล้วก็สิ้นสุดทางเลื่อน <laughs> สองข้างทางเป็นป่า
อ๋อ ไม่น่าถาม
โอ้ยจี้ชอบแบบนี้มากเลยอ่ะ คือเหมือนมีป่าอยู่ในเมือง แล้วก็ทำทางให้คนในเมืองเดินป่า แล้วเป็นเป็นทางดีๆอ่ะ โห ตรงนี้ก็มีทางเดิน เขารักธรรมชาติกันเนอะ
อืม
ตอนแรกกำลังจะชมอยู่แล้วเชียว อ๋อ มันเป็นทางคนเดิน อ๋อ ไม่ใช่หรอก เขาทำให้ทางจักรยาน แต่ก็มีมอเตอร์ไซค์ด้วยแฮะ
ส่งของ ส่งพิซซ่า
ขี่จักรยานสิ
เออเนาะ ที่อะไรอะ สวิสเราก็เห็นแต่ขี่จักรยานเนาะ
เออ ขึ้นทางนี้มั้ง จุดชมวิว ดูดิ เขาทำทางทำไมลาดให้เราขึ้นไปอย่างดีเลยล่ะ
อืม
ไม่เคยเจออ่ะ เคยเจอแต่โดนหลอก
แต่ทางวิบาก
โอ้ อย่างนี้ออฟชอบเลย เดินมาถึงโบสถ์ ก็มีเก้าอี้ให้ตลอดทางเลยนะ แหม คนเขาก็ซุกซนเนาะ ชอบถางทางเดินขึ้นไปเนาะ โอ้โห อุ๊ย มีเก้าอี้ให้นั่งดูวิวด้วยล่ะ โอ้โห
อืม
สุดยอดเลย
อืม
นี่มันเดินไปไปอีกได้อะเนี่ย ว้าวว้าวว้าว
อืม
อันนี้เป็นโบสถ์ร้าง ทางตันนะ น่าจะตัน ปิดประตูปิดหน้าต่างหมด ทำไมถึงมีโบสถ์ร้างเยอะนะ
นี่คือโบสถ์นี่
อันนี้เขาเป็นทางตันนะ ไปต่อไม่ได้ มองตรงนี้เห็นเมืองเยอะเลย โอ้มีตึกสูงเหมือนกันนะเนี่ย นึกว่าไม่มี
ตึกสูงของเขาคือตึกกลางๆของเรา
อืม ตึกกลางๆ ภูเขาเนี่ยคล้ายๆที่แอลเบเนีย มอนเตเนโกร คล้ายๆกันมาก ก็มันอยู่ใกล้ๆกันน่ะเนอะ แต่ว่าความเป็นบ้านอะ ความเป็นบ้านที่หลังคาสีเดียวกันหมด แล้วก็ความเป็นระเบียบนี่จะคนละเรื่องกันเลย
อืมเหมือนมอนเตเนโกรนี่ชายแดนยุโรปแหละ
อืม
แต่ตอนนี้คือหมายถึงยิ่งออกนอกชายแดนมากเท่าไหร่ความเป็นยุโรปก็ยิ่งน้อยลง
มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเห็นปะ มีเก้าอี้นั่งอีกแล้ว
อยู่อะไรไม่รู้
ยังดูต้นไม้
ตรงตรงจุดอ๋อจุดชมวิวนั้นก็มีเก้าอี้เออใช่ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ ไอแก๊งเอ้า
จอดรถ
ทำไมเขาใช้คำว่าไอแก๊ง no entrance
อ๋อหลายภาษาไง
เออ ใช้หลายภาษามากเลยที่เนี่ย เดินมาถึงสี่แยก ถ้าตรงไปสองซอยก็จะเจอ shopping mall และนี่ก็คือ shopping mall ของเมือง Dubrovnik <laughs> ที่ใหญ่ที่สุดแล้วในเมือง
หา หา
นี่คือใหญ่สุดแล้ว
นี่คือ shopping mall แล้วเหรอ
มีชั้นเดียวเหรอ โธ่
ก็เนี่ยสไตล์ยุโรปไง shopping mall ใหญ่ๆไม่มี
สไตล์อยู่ อ๋อ เราอุตส่าห์แบบว่าวาดฝัน เป็น shopping mall ไง
เออทำไม
มีรถไฟชมเมืองด้วย เป็นตกแต่งเป็นรูปคริสต์มาสเลย
บายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยเด็กนี่บายบายแล้วด้วยเออเด็กก็ดีอย่างนี้แหละ
เนาะเป็นเด็กนี่ดีเนาะไม่คิดอะไรมากเนาะ
เปิดใจ
เป็นผู้ใหญ่แล้วจะ bye bye ดีไม่ว่าอะไรเงี้ยเนาะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามอันนี้คือเป็นวันจันทร์นะ จริงๆก็ควรจะต้องมีคนเยอะแล้วนะ ใช่ไหม นักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูเหมือนว่าร้านอาหารก็ปิดไปเยอะนะ ไม่รู้นะเป็นเพราะเป็นหน้าหนาวหรือเปล่าเป็นวันจันทร์หรือเปล่า
อืม
แต่ว่าดูคนน้อยมากอ่ะ
ก็แปลก
มันไม่ใช่ไม่มีคนนะ ก็มี มีประปราย แต่ว่าก็น้อยกว่าที่คิด เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นที่เที่ยวแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้จัดงานไง
มาออกมาน้อย
พอมันไม่มีงานปุ๊บคนก็ไม่รู้จะมาทำไมไง พวก festival event อะไรต่างๆนั่นแหละเป็นตัวที่ดึงดูดคนมา แต่พอมันไม่มีปุ๊บก็ไม่รู้จะมาทำไม มาดูทะเลเฉยๆก็น่าเบื่อไง
อืม
ร้านอาหารก็ปิดอีกอย่างเงี้ย ไม่มาดีกว่า เนี่ยปิดหมดเลย คือตอนนี้ไม่รู้เหตุผลว่าปิดเพราะอะไร อ้าวมันอาจจะเป็นปกติอยู่แล้วก็ได้ ช่วงหนาว
อ๋อ
ใครจะมา เนี่ยปิดหมดเลยเนี่ย
หยุดไปทำอย่างอื่นมั้ง เพราะว่าหน้าหนาวก็
เป็น season ใช่ไหม
ลูกค้าน้อยอยู่แล้ว
เหมือนบ้านเราหน้าฝนก็ไปทำอย่างอื่น อู้ว้าว อู้ว้าว อากาศตอนนี้กำลังดีมาก ทำไมรู้สึกเมืองนี้เป็นเมืองที่แสนโรแมนติกมากเลยอ่ะ
อืม ใช่ อยู่สองข้างทาง มีแต่ชายหาดนี้มีแต่หิน
ชายหาดมีแต่หิน <laughs> เขาเอาหินมาโรยหรือว่ามันเป็นชายหาดหินอยู่แล้วไม่รู้นะ เขาอาจจะเอาหินมาโรยนั่นแหละ ลงไปดูหาดแบบระยะประชิด ว้าว ว้าย ใครเคยมาที่นี่บ้างอ่ะ อยากรู้อ่ะ Dubrovnik ดูคนสิ
มาดูคนหรือมาดู
ต้อง
Dubrovnik
มาดูคนที่ดูบลอฟนิก
<chuckles> อ่า <chuckles>
มันโรแมนติกมากเลยอ่ะ น้ำก็ใส สีน้ำอ่ะแบบสวยมากอ่ะแล้วก็รอบๆอ่ะ
อืม
ที่แบบมันเงียบสงบมากอ่ะ
อืม คนท้องถิ่นก็มานั่งบ่อยๆได้เลย
เราจะเหมือนไอ้นี่ไหม บางคนเขาจะบอกว่าชอบทะเลไทยตอนนี้มากเลย เพราะว่าเงียบสงบไร้ผู้คน <laughs> เราจะเป็นเหมือนนั้นไหม
อืม ไม่ใช่ คือเราก็ยังไงก็ได้ มาคนเยอะก็ก็ดีคนน้อยก็ดี
ก็ดีนะเออ
จะไปห่วงก้างทำไม
เห็นทะเลแล้วอยากเล่นน้ำมากๆอ่ะ ไม่รู้เล่นน้ำตอนหนาวๆมันจะเป็นยังไงนะ แต่ฝรั่งเขาก็ไม่กลัวหนาวไม่ใช่หรอ เขาน่าจะเล่นให้เราดู <laughs> เป็นตัวอย่าง
อืม เออ แต่แถวนี้เขากลัวหนาวนะ
อ๋อ คนแถวนี้กลัวหนาวใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ฝรั่งของแท้ใช่ป่ะ
เป็นคนละ
คนละพันธุ์
อะไรนะ คนละ เออ คนละพันธุ์คนละเชื้อกัน
ฝรั่งไม่กลัวหนาวต้องเป็นแบบแถบแถบตะวันตกนะ
เออ
ตะวันตกเฉียงเหนืออะไรเงี้ย
ไหนห้องน้ำ
ไปดูให้เจ็บใจเล่น
หรือมันจะอยู่ใน
เออว่ะ สงสัยห้องน้ำอยู่ในคาเฟ่แหละ เฮ้ย คาเฟ่ร้านอาหารพวกนี้ปิดหมดเลยอ่ะ แล้วเขาเปิดตอนไหนอ่ะ จะเหมือนที่แอลเบเนียไหม มอนเตเนโกรอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นหน้าๆของเขา ไม่รู้เขาจะเปิดไปทำไมอะไรเงี้ยเนาะ เฮ้ย นี่ห้องน้ำ
เปิดไม่ได้
ล็อกเหรอ เย้ เห็นไหม เมื่อกี้เข้าไปอ่ะดีแล้ว เราอย่าหวังห้องน้ำบ่อหน้า
ให้หวังห้องน้ำเอ่อที่มีขี้บอด
<laughs> ไม่เป็นไร
บ่อใกล้
เราไม่เดินไปตรงนั้นใช่ไหม เดี๋ยววันหลังมาใช่ป่ะ
อ๋ออืม
วันนี้ตั้งใจจะมาซื้อของซูเปอร์ เมื่อกี้เข้า ดี เอ็ม ซื้อพวกเครื่องสำอาง ร้อยหกสิบห้า คูน่า
ประมาณแปดร้อยสามสิบ
ซื้อพวกที่ล้างหน้า
อันนี้ลูกอมซักเกอร์ฟรี สูตรสวิสเลยเนี่ยจะไวเซอร์
อ๋อ ครีมก็สวิสนะ สูตรนะ ไม่ใช่มาจากสวิสนะ คือสูตร
ฟูฟูก็มี
โอ้โห
ห้าสิบบาทลูกอมก็ห้าสิบบาท
อยากจะบอกว่าผักเขานะ มีอยู่แค่นี้เอง มีแค่พริก พริกแบบนี้ มะเขือเทศ แล้วก็ไอเนี้ย ไอลูกแบบเนี้ย อร่อยนะ จะเรียกว่าอะไรอะ บล็อกชอยเหรอ <laughs> มีกะหล่ำ มีต้นหอมอันใหญ่ มีลูกฟัก แล้วก็ผักสลัด บรอกโคลี นี่อะไรอะ กะหล่ำเหรอ ดอกกะหล่ำ แครอท มันฝรั่ง แอปเปิ้ล ลูกพลับนิดหน่อย แล้วก็เลมอน แล้วก็ส้ม แล้วก็กีวี กล้วย กระเทียม หัวหอม แล้วก็ลูกอะไรอะ ลูกแพร คือมันมีอยู่แค่เนี้ย มีแค่เนี้ย <laughs> ผักมีอยู่แค่เนี้ย อันเนี้ย เห็นถังๆแบบเนี้ย มันเขียนว่า premium quality ด้วยนะ สโล สลาโวสกา สลาวอนสกามาส ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นคล้ายๆโยเกิร์ตครีมครีม อันนี้สิบห้าคูน่าก็ประมาณเจ็ดสิบห้าบาท ทดลองดูว่ามันคืออะไร พอดีว่าตังหงิดตังหงิดอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะใช่โยเกิร์ตจริงไหม ก็เลยมาดูที่ขวดตรงนี้ ตอนแรก เอ้ย นี่มันเป็นวัวนี่หว่า มันต้องเป็นโยเกิร์ตแล้วแหละ แต่ออฟบอกว่ามันเป็นหมู
บัวที่ไหน
พอมันเป็นหมูปุ๊บ ไม่ใช่โยเกิร์ตแน่ๆเลยเว้ย ก็เลยเอา Google มาแปล ใครแปลออกบ้าง แปลออกมาแล้วมันคือ pork fat
เขียนว่า Slavonian pork fat เออใช่
<laughs> มันคือน้ำมันหมูใช่ไหม เกือบแล้วเกือบแล้ว
ลืมลืม
วางอยู่คู่ๆกับ นี่น่าจะเป็นกากหมูนะ อันนี้คือกากหมู แล้วก็เอาน้ำมันมา แยกชั้นอันนี้หรือเปล่า โยเกิร์ตจริงๆคืออันนี้ นี่ เขียนเต็มๆเลยว่าโยเกิร์ต เมื่อกี้เข้าซูเปอร์มาร์เก็ต ได้มาสองถุง กับอีกหนึ่งกระเป๋า ทั้งหมดในราคา
สอง ร้อยห้าสิบเก้า คูน่าก็ พันสามร้อยกว่าบาท
พันสามร้อยกว่าบาท โอ้ ได้มาตั้งเยอะเลยเนาะ
เออเท่ากับว่าโดยรวมก็ยังไม่ไม่ได้แพงมาก
คือคือจริงๆราคามันก็สูงกว่าที่แอลเบเนียเยอะนิดนึงนั่นแหละ แต่ว่ารวมๆแล้วก็เออ มันก็ไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะ
อืม
ได้มาตั้งเยอะเนี่ย อยู่ได้หลายวันเลย
ออฟจำได้ว่าที่เราซื้อที่สวิสแต่ละครั้งเนี่ยจะตกประมาณ สองพันห้าร้อย
อืมใช่
หรือบางที สามพัน กว่า แต่ก็อยู่ได้หลายวัน
อืม
เอ่อแอลเบเนียรู้สึกประมาณ แปดถึงเก้าร้อย ต่อครั้ง
อืม
อันนี้ก็ พันสามร้อย
ก็คือแอลเบเนียประมาณไม่เกินพัน แปดเก้าร้อย แล้วก็ที่นี่ก็ประมาณพันสอง พันสาม
อืม
คือเวลาเราซื้อเราก็ซื้อคล้ายๆกันหมดนั่นแหละ ซื้อของอ่ะ เราเพราะเราถือได้แค่นี้ไง เราก็ซื้อได้ไม่เยอะหรอก ซื้อเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าราคาต่างกัน นี่เดินมาจากบ้านเราแค่จึ้งเดียวเท่านั้นเอง เราจะลงไปดูวิวกัน อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียส มีแดด ท้องฟ้ามีเมฆ ปะปาย แต่อากาศหนาวมาก ทำไมรู้สึกหนาวไม่รู้ มันไม่โดนแดดมั้ง มันเลยไม่หนาว เอ้ย มันเลยหนาว อันนี้เป็น ชายหาดแบบหิน มันเป็นทางสาธารณะใช่ป่ะ อันนี้น่าจะเป็นทางของโรงแรมมากกว่า ว้าว โอ้โห โห ถ้าเป็นเด็กโซนนี่เดินไปถึงตรงนั้นได้เลยนะเนี่ย อุ้ยมีเรือผ่านมา โห มานั่งชมวิวตรงนี้ได้เลยเนาะ โหยสุดยอดเลย
ไป
มีความรู้สึกเสียวๆนิดนึง
นั่งข้างล่าง
<laughs> ไปไปนั่งข้างล่างกันเถอะ ไปนั่ง ตรงแดด อันนี้น่าจะเป็นของโรงแรมนะ เอาแต่เป็นพื้นที่โรงแรมตรงนี้ก็จริง แต่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะที่เขาให้ใครก็ได้มาเนอะ
อืม เขาน่าจะทำป้ายบอกนะซอยนี้ไปเจอ
<laughs> เออ ตรงนี้ดี ตรงนี้ดี โอ้โห สวย โห เดินไปได้ถึงตรงนั้นเลยน่ะ ว้าว วันหลังเรามานั่งปิกนิกตรงนี้กันไหม
อ๋อ จริง
<laughs> พูดทีไรนะ ขี้เกียจทุกที อยู่ข้างในห้องมันอุ่นดีไงนะ สวยไหม
วิวหรือคน
ทั้งคนทั้งวิว โห มันไปถึงตรงนั้นได้เลยเนอะ โอ้ ไปถึงตรงนู้นเนี่ย แล้วใครจะกล้าไปเนี่ย ก็ไม่ได้ยากนะ โหนี่เขาทำเป็นบันไดให้ลงไปข้างล่างด้วยล่ะ สงสัยแอบมาว่ายน้ำเล่นแน่เลยเนอะ เอ๊ะน้ำมันเป็นสีดำไหม
เออว่ะ
หรือว่ามันเป็นเงา
แสดงว่าลึกไง
อ๋อเออน้ำลึกใช่ไหมหรือว่าหินไงหินมันเป็นสีดำไง
เออเออใช่ใช่หิน
หินเป็นสีดำมันก็เลยดูเหมือนเป็นสีดำ
อุ้ยนี่ห้ามนะ
โหนี่เดินไปถึงตรงนั้นได้เลยเนาะ แต่ว่าไม่กล้าว่ะ ไม่กล้าเดินไปอ่ะแต่มันเดินได้นะ มันลื่นอ่ะเอาออฟนี่ เขาบายุจังเลยเว้ย ดูดิบายุอีก พอแล้วมั้ง
เอาแค่ตรงนี้แหละ เอามีบันไดว่ะ
ฮะ
มีบันไดว่ะ
มีบันไดด้วย เนี่ยเหมือนเขาทำทางให้มากกว่าเนอะเนี่ยเขาเอาปูนมาเทอ่ะ มีบันไดให้ด้วยโอ้โหอะไรจะบริการกันขนาดนี้ โอ้โห ไม่กล้าไปอ่ะ น้ำมันแรงมากเลยอ่ะ อ้า กลัว อ้า ไปดีไหมอ่ะไปดีไหมอ่ะ อ้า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  <laughs> นี่เดินมาจากบ้านเราแค่จึ้งเดียวเท่านั้นเอง เราจะลงไปดูวิวกัน อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ สิบสาม องศาเซลเซียส มีแดดท้องฟ้ามีเมฆ ปะปาย แต่อากาศหนาวมาก ทำไมรู้สึกหนาวไม่รู้ มันไม่โดนแดดมั้งมันเลยไม่หนาว เอ้ยมันเลยหนาว อันนี้เป็น ชายหาดแบบหิน มันเป็นทางสาธารณะใช่ป่ะ อันนี้น่าจะเป็นทางของโรงแรมมากกว่า ว้าว โอ้โห โห ถ้าเป็นเด็กโซนนี่เดินไปถึงตรงนั้นได้เลยนะเนี่ย อุ้ยมีเรือผ่านมา โห มานั่งชมวิวตรงนี้ได้เลยเนาะ โหยสุดยอดเลย
ไปนั่ง
มีความรู้สึกเสียวๆนิดนึง
นั่งข้างล่าง
<laughs> ไปไปนั่งข้างล่างกันเถอะ ไปนั่ง ตรงแดด อันนี้น่าจะเป็นของโรงแรมนะ เอาแต่เป็นพื้นที่โรงแรมตรงนี้ก็จริง แต่ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะที่เขาให้ใครก็ได้มาเนอะ
เขาน่าจะทำป้ายบอกนะซอยนี้ไปเจอ
เออ ตรงนี้ดี ตรงนี้ดี โอ้โห สวย โหเดินไปได้ถึงตรงนั้นเลยน่ะ ว้าว วันหลังเรามานั่งปิกนิกตรงนี้กันไหม
อ๋อ จริง
<laughs> พูดทีไรนะขี้เกียจทุกที อยู่ข้างในห้องมันอุ่นดีไงนะ สวยไหม
วิวหรือคน
ทั้งคนทั้งวิว โหมันไปถึงตรงนั้นได้เลยเนอะ โอ้ไปถึงตรงนู้นเนี่ยแล้วใครจะกล้าไปเนี่ยนะ ก็ไม่ได้ยากนะ โหนี่เขาทำเป็นบันไดให้ลงไปข้างล่างด้วยล่ะ สงสัยแอบมาว่ายน้ำเล่นแน่เลยเนอะ เอ๊ะน้ำมันเป็นสีดำไหม
เออว่ะ
หรือว่ามันเป็นเงา
แสดงว่าลึกไง
อ๋อเออน้ำลึกใช่ไหมหรือว่าหินไงหินมันเป็นสีดำไง
เออเออใช่ใช่จริง
หินเป็นสีดำมันก็เลยดูเหมือนเป็นสีดำ
อุ้ยนี่ห้ามนะ
โหนี่เดินไปถึงตรงนั้นได้เลยเนาะ แต่ว่าไม่กล้าว่ะ ไม่กล้าเดินไปอ่ะแต่มันเดินได้นะ มันลื่นอ่ะเอาออฟนี่ เขาบายุจังเลยเว้ย ดูดิบายุอีก พอแล้วมั้ง
เอาแค่ตรงนี้แหละ เอามีบันได
ฮะ
มีบันไดว่ะ
มีบันไดด้วย เนี่ยเหมือนเขาทำทางให้มากกว่าเนอะเนี่ยเขาเอาปูนมาเทอ่ะ มีบันไดให้ด้วยโอ้โหอะไรจะบริการกันขนาดนี้ โอ้โห ไม่กล้าไปอ่ะ น้ำมันแรงมากเลยอ่ะ อ้า กลัว อ้า ไปดีไหมอ่ะไปดีไหมอ่ะ อ้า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  <laughs>